สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ พี่น้อง หลังจากอันกินไส้กรอกแล้วเนาะก็เลยมาตำน้ำพริกจ้าเอ่ยแล้วไม่ตำน้ำพริก น้ำพริกอะไรนะคะ คุณพี่ขา
น้ำพริกปลาร้าปลาดุก
น้ำพริกปลาร้าปลาร้า <laughs> ลิ้นรั่วเลยพี่น้องเห็นน้ำพริก <laughs> ลิ้นรั่วลิ้นรั่วเห็นน้ำพริกอยากกิน น้ำพริกปลาร้าปลาดุกใช่ไหมคะ ใส่หอมหัวใหญ่ใช่ไหมโอ้ยพี่น้องเบิงอุ้ย
ทำละ
กินกับสะเดาจ้า เดี๋ยวสิกินข้าวกับสะเดาพี่น้องเบิงน้ำครกครกครก
มีถ้วยเล็กไหมเนี่ย
อยู่อยู่ฝั่งนี้จ้า
กระป๋อง
จ้าพี่น้องว่าครกไข่ใหญ่บ่พี่น้องว่าครกไข่ใหญ่บ่เบิงเบิงครกข่อยใหญ่จ้าคุณพี่
ต้องใส่ถุงดีกว่ามั้ง
คุณพี่แล้วตำน้ำพริกปลาดุกจ้าปลาร้าปลาร้าปลาดุกนะพี่เนาะใช่
ปลาร้าไม่ใช่ปลาดุก
ปลา
ปลาร้ากับปลาดุก
ปลาร้ากับปลาดุก โอ้ปลาร้ากับปลาดุก กินกับอันสะเดาพี่น้องก็มีสะเดาอยู่ก็มีสะเดาก็สิเอามากินกับสะเดาเว้าแล้วอันอันย่ำอยากกินกะเว้าเล่นพันกันหมดได้พี่น้องไอ้ข่อยก็ได้เบิ่งอันนี้คือสิแม่นอันเอ่ยเพิ่นตักไว้ไปเฮ็ดงาน ไปกินที่ทำงานใช่ปะ
กินได้ตลอดเวลา
ไปกินที่ทำงานนะพี่เนาะนี่ตากินคักหนากินหนากิน
ระวังกลางเด้อตาไม่ค่อยดี
ตามองเห็นแล้วหนึ่งอัน นี่นี่ก้างตรงนี้
ตาเป็นโกยาย
นี่แหละพี่น้อง เอามากินกับอัน มาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีก
ชีวิตคนอังกฤษ
ชีวิตคนคนอังกฤษพี่น้องเอ้ยข่อยเป็นบ้าไปแล้วก็เล่นรั่วเล่นพันกัน กินไส้กรอกหลายป่ะจัก กินไส้กรอกไปสองอันได้ยินเสียงโคกขูดโคกบ่พี่น้องกวกกวกกวก
เสร็จแล้วค่ะ
พี่น้องไปกินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องน้ำพริกแล้วเราจ้า น้ำพริก น้ำพริกพี่น้องเห็นบ่น้ำพริกปลาดุก
ปลาร้าปลาดุกปลาร้ากับปลาดุกย่าง
จ้าแล้วก็กินกับอีหยังพี่น้องเห็นบ่คุณพี่โชว์หน่อยค่ะ ยกโชว์อีกหน่อยน้องจ้าสะเดาจ้าสะเดาจ้า แล้วก็ต้มยำปลาเมื่อคืนจ้าแซ่บอยู่คือเก่าจ้ะแซ่บอยู่ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆนะจ๊ะ แล้วก็คุณเอ๋ยเพิ่นกินขนมเส้นจ้ะขนมจีนจ้ะ แล้วก็ผักสดของเพิ่นนำเก็บมาจากสวนจ้ะไปเฮ็ดสวนก็เลยเก็บมาสลัดจ้ะสลัดสลัดสลัด
สลัด
พี่น้องมากินน้ำกันนะคะนี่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  ปนปลาดุก ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ คนผักกะสีน้ำลายหยด โอเคนะพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้านี่
น้องมากินนะคะน้ำ
แจ่วน้ำพริกจ้าแจ่วน้ำพริกปลาทูจ้าพี่น้องเห็นบ่ พริกปลาทูโอ้ พริกปลาดุก โอ้ย หิวเข่าวก็บอกพริกเราถึงพี่น้องจะนอนกับว่าปลาทูจะนอนกับว่าปลาดุกพี่น้องก็สิด่ากันนะ เป็นบ้าบ่บอกพิษเป่าไป
สงสัยเหนื่อยจัด
เหนื่อยจัด คือสิแม่น่ะนะพี่น้องเนาะ อากินสิคะ
เอากินเหรอเอานึกว่าไม่ให้กิน
จ้า
<laughs> สวัสดีค่ะมากินข้าวรอบค่ำกันนะคะหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆหิวข้าว ตำน้ำพริกปลาดุกใส่ปลาร้า
กินอันนั่นพี่น้องกินอันใส่กรอกคนละสองอันแต่ยังบ่
เดา
อิ่ม เพราะว่าเป็นคนที่กินหน่อยจ้า
อันนั้นเป็นอาหารว่าง <laughs> อันนี้คืออาหารหนักอันนั้นอาหารเบา
เป็น เป็นคนที่กินหน่อยจ้า
น้ำพริกอย่างเผ็ดจี๊ดเลย
พริกเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมาก
เหรอ เผ็ดนั่นแหละดี
อืม
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ
แซ่บ
แซ่บจ้ะแซ่
แซ่บอีหลี
บ อืมพี่น้องเห็นหน้าข่อย ข่อยรูดสะเดาใส่อัน กับเข่าวแล้วเขาก็จะตากปลาดุกจ้ะ
เนี่ยหอมอร่อย
กลางจะกลาง
คนแก่ทำ
กลางหน่อยนึงพี่น้องมันเป็นหยัง อืม
ลองกินน้ำพริกดูนะอร่อยอร่อย
อืม
อะไร
อร่อยมาก
ใช่ไหม
แต่เผ็ดอีกแล้ว เผ็ดอีกตามเคยจ้ะ แม่ระวังก้างนะเอ้ย แซ่บ แซ่บแซ่บจ้ะ เป็นไรปะ
ลม ลมในปากมันเยอะ
น้ำพริกสะเดานะคะ
อร่อยเนาะ
อืม
ตำพริกแตกสองแตกสามบางเม็ดก็ไม่แตก
อร่อยมาก
อีกข้าง สองอันเลยแตน
เอื้อยฉัน ปลาดุกอันมันจะมีก้างอยู่ตรงไอ้อะไรมันนะ
มันคลีบ
ตรง ตรงครีบมันใช่ปะ
อ่ะข้างหลัง
พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ข้างๆ ข่อยบ่ให้เพิ่นเว้า เพิ่นเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้ง ข่อยบ่ให้เพิ่นเว้าเพิ่นเลยบ่กล้าเว้า เดี๋ยวจักหน่อยนึงค่อยเว้าว่าจังซั่น
ผักห้างงามเนาะ
แน่ใจนะเอ้ย
ฉันตายฉันตายไปนานแล้ว กินผักอันนี้อายุยืนหมื่นปี
อันไปเก็บผักมาจากสวนไปอันเฮ็ดสวนกันเลยไปเก็บผักมาจากสวนเอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแนวกินทุกอย่างในสวนอ่ะสวนน้อยๆก็มีแนวกินทุกอย่างเด้อตอนนี้ก็มีผักในมื้อนี้ โอ้ยโทษที พี่น้องจ๋า มันย่อยนี่มันย่อย มันย่อยมันล็อกปอกแป๊ก ต้มปลาจ้าต้มปลา ป่นปลาก็ต้มปลากับสะเดา กับอันผักสลัดในสวนจ้า เผ็ดพอดีเลยเนาะ
เผ็ดพอดีเหรอ
ต้องมาเผ็ดพอดีสิคะอย่าว่าเผ็ดเกินไป
เราจะต้มไอ้หอมอ่ะนะไม่ให้มันสุกมากนะ
พี่น้องเห็นบ่
ต้มแล้วกรอบ
สะเดาค่ะ เออ มาเฮ็ดสวนตอนแรกว่าติดอันเพาะผักอย่างเดียว บัดมาแม่นนี่พี่น้องเพาะกระตะพึดตะพื้อแต่เนี่ย สวนกันยังเฮ็ดอันเห็นหกเนี่ยก็เอื้อยไปกระตัดกระซ้อยกันเฮ็ดไปนี่ พอเฮ็ดแล้วก็เมื่อยเนาะ ใส่กรอกอันที่ว่าใส่กรอกไปกินกันนะ พอใหญ่เป็นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นน่ะมันเหลือ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวฝรั่งเพิ่นน่ะมันเหลือก็เลยไปกิน เขาก็เลยคิดพอโอ้ เอาบักใส่กรอกฝรั่งน่ะมานั่งกิน กับอันบักพริกกินน้ำต้นไม่สามสี่หน่วยพอดีแล้วก็ ขิงกับมี่เนาะขิงเนาะ ขิงกับมี่เนาะก็หั่นหั่นลงไปเลย อันไส้กรอกฝรั่งกับไส้กรอกไทยกับบ่แตกต่างกันดอกก็กินคือกันน่ะแซ่บคือกันเนาะ อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย ส้นแก้วกันใหญ่เลย พอกินแล้วก็ มัน นี่ ตำเอื้อยเพิ่นบ้านตำปลาดุก ตำปน ตำแจวตำปนตำแจวหน่อยเนาะ ปลาดุก ใส่บักพริกสดพี่น้องเพิ่นเอาไปต้มนะ เอาไปต้มใส่น้ำปลาร้า เผ็ด จะกระแสบแสบนัว พี่ได้ใส่พี่ได้ใส่ผงวิเศษปะ
ใส่
เออ
ผงยอดรัก
ต้องใส่ผงวิเศษค่ะ
เดี๋ยวรักสลักใจ
ผงวิเศษใส่แล้วอร่อย
โอ้เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยเนาะ
อืม
ต้องกินเผ็ดๆอย่างนี้
อืมพี่น้องเบิ้ง สะเดาจ้า
เดี๋ยวกลางแล้วกัน
สะเดา แซ่บหลายจ้าแซ่บแห้ง ฮะ
คอมันร้อน
อ๋อเหรอ กินให้ถึงที่
ร้อนค่ะ
มันหมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
พี่ใส่แว่นปะเออใส่นึกว่าไม่ใส่
แว่นอันนี้มันไม่ค่อยถนัดดูได้สองอันเลย เอาไม่ใช่
แล้วแว่นไปไหนล่ะ
อยู่ในกระเป๋า จง เอามาตั้งตรงนี้ดิ
เออเนาะโอ้เนาะ
จักหน่อย
ลืม ลืมไปพี่น้องเอ้ย
อืม ท้องกับปากแข่งกัน ปากก็พูดท้องก็ร้อง
โอ้ เผ็ดแน่พี่น้อง
ปากร้อง เผ็ดจนน้ำตาไหลเลย ไหลจริงๆกันเนี่ยตาแดงก่ำเลย
ไม่ต้องเสียใจน้องอยู่ตรงนี้ เพิ่นให้
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลย
ก็ใส่เยอะเนาะ ก็พี่เล่นกินพริกไอ้นั่นน่ะเป็นแม็กอ่ะก็เผ็ดเรื่อยๆแต่กินสะเดาแหละพี่น้องจ๋า
เรามันร้อนด้วยเนาะ
สะเดาร้อนด้วยเหรอ
อืม
หาว่า
อืม
สะเดาร้อนเหรอ
เออ
มันร้อนแบบไหนแบบต้มเพิ่งเสร็จหรือร้อนแบบ กินสะเดาแล้วมันร้อน ถ้าหน่อไม้นั้นมันร้อนนะเอ้ยแต่นี่
มันก็ร้อนแบบร้อนกินกับน้ำพริกยิ่งร้อนเหมือนหน่อไม้อ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เอ้าไม่รู้อันนี้ หน่อไม้เนี่ยมันไอ้นั่นอันนั้นใช่แน่นอน้
โอ
เผ็ด เผ็ดแห้ง ก็พี่เล่นกินใส่เยอะเนาะ
ร้องเหมือนนกพิราบเลย โอ้
<laughs>
หรือว่าผักอันนี้มันร้อน
ไม่รู้อะ ผักนี้มันเหมือนเหมือนคัสตาร์ดนะ
ใช่
เหมือนมัสตาร์ดอะมัสตาร์ดมัสตาร์ดอะ
มัสตาร์ด
ฝรั่งเรียกมัสตาร์ดฝรั่ง
มัสตาร์ดมัสตาร์ด
ฝรั่งเรียกมัสตาร์ดไทยเราเรียกมัสตาร์ด พี่แม่ไม่กินต้มปลาล่ะหายเผ็ด
อืม ต้มปลาเผ็ด
เผ็ดเหรอ
เออ
พี่น้องจ๋า จังใดกับพ่อแค่นี้ก่อนเนาะ
น่าสงสาร
สงสารคนไห้ เผ็ดแห้งเฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเองเผ็ดเองไห้เอง นะ อันขอบคุณหลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ อันค่อยว่ากันใหม่เนาะจ้าโอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ